กราบสวัสดีนะครับพบกับผมมิลช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากครับครับกินข้าวน้องกันครับมือเมนูมื้อนี้นะครับนะ ซุปหน่อไม้ส้มครับ ซุปหน่อไม้ส้มกับทอดปากหนามงัว นี่นะครับปากหนามงัวแล้วก็ทอด ปากเป็ดครับปากเป็ดทอด ใหม่นิดนึงเพราะว่าเป็นเป็ด <laughs> บ่เป็นใหม่มันดำมือซิเพราะมันเป็นเป็ดมาจากแอฟริกานะครับนะ ทอดปากเป็ดแอฟริกานี่ก็เป็นไอ้ แมงจิซอนครับนี่ รู้จักแมงจิซอนไหมครับ นี่ ทอดแมงจิซอนคั่วหรือว่าขัวแมงจิซอนเลยครับนะครับ มาครับกินข้าวด้วยกันบัดนี้ อันนี้เป็นเมนูที่บ่ได้ซื้อบ่ได้หยังนะครับเป็นเมนูที่อยู่ในตู้เย็นนะ แบบว่า ช่องฟิตผมเต็มคิดว่า นี่ก็บ่ทันเบิดเดะนะมีในนั้นก็มีกระดูกหมูมีไก่มีเนื้อจระเข้มีปลากระเบนโอ้ซื้อมาไว้ไอ้ที่บ่ได้กินก็ใส่ช่องฟรีซไว้เป็นเดือนก็อยู่ได้นะครับนี่จนปากเป็ดทอดนี่โอ้แต่เหิงบ่ได้ลืมแล้ว อาจสิหลายเดือนแล้วแหละจนลืม อืม อืม ครับ ที่เอาออกมานี่บ่ทันถึง 30% ของตู้เย็นซ้ำนะ ยังเต็มอยู่คือเก่าอยู่ โอ้ผมลืมอีกเมนูหนึ่งด้วย อุตส่าห์ทอดปลาส้มแล้วลืมเอามา เป็นหยังเนาะมันเต็มโต๊ะแล้ว ปลาส้มไข่ทอดแล้วลืมเอามา แบบว่ามัน ซื้อมากินบ่เบิดผมก็ใส่ช่องฟรีซไว้ใส่ช่องฟรีซไว้มันบ่เสีย อืม อืม กรอบอยู่เข้าไป กินกับผักเม็กเนี่ย เข้ากันดีแล้ว หอม กินเสย แซ่บ นี่ขนาดทอดบ่เบิดได้ในแมงกิซอน ปากน้ำงัว อันนี้ก็สุดยอดด้วยนะ ทอดกินกับซุปหน่อไม้เนาะ ไม่ปวด หมด มีข่าวมาบอกมานี่ ลูกอธิบดีกรมตำรวจ หรือตำแหน่งหยังบ่รู้จะบ่แน่ใจแต่คนใหญ่ๆของตำรวจอะนะ เขาเอิ้นหยังก็บ่รู้ แต่ประมาณนี้แหละประมาณว่าลูกอธิบดีลูกเนี่ย ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอก เอาเงิน แต่ก็แปลกนะจับบ่ได้จักเที่ยนะแก๊งคอลเซ็นเตอร์น่ะเห็นขนาดเห็นหน้าเห็นตาอยู่เดะ แต่จับบ่ได้ มันร้ายแรงกว่าเดอะไอคอนร้ายแรงกว่า ร้านทองแม่อิหยังอะ อีกนะแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่ พวกดิไอคอนหรือบริษัทหยังต่างๆก็ตามแต่ถ้าเราบ่เอาเงินไปลงทุน เขาก็บ่สามารถโกงเราได้ แต่พวกนี้มันเอาเบิดนะแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่มันเอาเบิดนะเจ้ามีจักบาทมันเอาเบิดนะ ถ้ามันได้เข้าไป อันตรายนะครับแต่ก็บ่เห็นเขาจับเขานั่น อีกอย่างหนึ่งพวกเพจตำรวจบัดนี้ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกก็ไปแจ้งความในออนไลน์ได้บัดนี้ ตำรวจออนไลน์ตำรวจ Facebook ศูนย์ร้องทุกข์ศูนย์ร้องเรียน ถูกหลอกต่อซ้ำอีกเด้บัดนี้โอ้ น่าสงสาร บางเพจเอารูปตำรวจเอารูปโปรไฟล์ตำรวจไปลงไปเป็นโปรไฟล์คนก็เชื่อเนาะ คนคอมเมนต์หลายๆ โอ้ ถูกตัวนั่นแหละ ที่จริงมีจริงเพจตำรวจออนไลน์ ใช้มีเพจเดียว แต่เพจปลอมมีเป็นพันเป็นหมื่น เราบ่รู้ว่าเพจจริงมันอยู่ไสเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ ยิง ad บ่ยิงโฆษณาคือเพจจริงไง เพจปลอมนี่ยิงโฆษณาอย่างเดียว แซ่บยังวะ กับข้าวบ้านเรา แซ่บอีหลีครับ สุดยอด ไปซื้อเขาไปหน่อยๆ บาทนะ แมงจีซอน อันทอดแล้ว แต่ว่าที่เด็ดนะ ปากหนามทอด มัก ยำกึดๆ ดี เอาละครับ คลิปนี้ก็ต้องจบไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่องยูทูบลูกพระเจ้าตาก ขอบคุณทุกเมนต์ ขอบคุณใจ จะพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ